สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่ 28 November นะครับ แล้วก็วันนี้แมนยูกลับมาเตะ Europa League อีกครั้งหนึ่ง เปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโดนะครับ นัดนี้ก็ถือว่าเป็นนัดแรกของรูเบน อโมริมที่จะได้คุมแมนยูใน Old Trafford นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะสามารถชนะในศึก Europa League ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้นั่ง tram มาลงที่สถานี Old Trafford แล้วนะครับ ก็เป็นเวลาบ่ายโมง50เดี๋ยวใช้เวลาเดินอีกประมาณ 15 นาที จะถึงประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ ก็เรียกได้ว่า 6 ชั่วโมงก่อนแข่ง วันนี้แมนยูแข่ง 2 ทุ่ม เดี๋ยวเราไปล่าลายเซ็นเหมือนเดิมว่าจะได้ใครบ้าง คิดว่าน่าจะมีคนใหม่ๆมาบ้างนะครับ อย่างเช่นคอบบี้ไมนูหรือว่าลุคชออะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะได้มีโอกาสได้ลายเซ็นคนใหม่นะครับ ถึงสนามแล้วนะครับทุกคนแต่ว่า คนเยอะมาก นี่ขนาดมาถึงล่วงหน้าก่อนตั้ง 6 ชั่วโมง แต่ว่าแถวที่เข้าก็คือเต็มแล้วนะครับ มีแค่อีกฝั่งหนึ่งที่ไปยืนได้ ซึ่งฝั่งนั้นอ่ะโอกาสไม่ค่อยเยอะที่จะมีผู้เล่นเดินมานะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า เราล้มเลิกภารกิจดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ที่แมนยูเจอกับเอเวอร์ตันเดี๋ยวเรามาใหม่ ระหว่างทางเดินกลับบ้านอย่างเศร้าสร้อยนะครับ มานั่งอยู่ ข้างๆกับเบ็คแฮม ก็ แมนยูเนี่ยเหลือเตะในนัด Europa League ในบ้านนะครับ อีก 2 นัดก็คือนัดนี้เจอกับโบโด แล้วก็อีกนัดหนึ่งก็คือเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรนเจอร์สนะครับ ช่วงกลางเดือนมกราคม แต่ว่าเดือนมกราคมเนี่ยทีจะไป field trip กับที่มหาลัย เพราะฉะนั้นเนี่ยนัดนี้ก็จะถือว่าเป็นนัดสุดท้ายที่จะได้มาดูที่สนามนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มสำหรับ Europa League แล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันในศึกนี้อีกทีหนึ่งเป็นไม่รอบเพลย์ออฟก็ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ถ้าให้ดีก็เป็น 16 ทีมสุดท้ายเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเพลย์ออฟก็ไม่ติดเพราะว่าเราจะได้ดูเพิ่มอีกนัดหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะจบด้วยการรับชัยชนะสำหรับนัดนี้ เรามาทาย 11 ผู้เล่นกันเล่นๆแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ได้หาข้อมูลมาเยอะมาก อาจจะไม่ได้มีข้อมูล 100% ว่าใครเจ็บใครพร้อมบ้างนะครับ แต่ว่าขอเดาดูเล่นๆแล้วกันสำหรับผู้รักษาประตูเนี่ยก็คิดว่ามันเป็น Europa League เนาะ บายินดีอาจจะได้รับโอกาสบ้างนะครับ เป็นผู้รักษาประตูมือ 2 ก็ แต่ว่ามันก็เป็นนัดที่สำคัญเหมือนกันที่จะต้องได้รับชัยชนะ ก็เป็นไปได้ที่โอนาน่าจะลง แต่ว่าก็ขอเดาเป็นบายินดีแล้วกันนะครับ สำหรับหลัง 3 คนเนี่ย จอห์นนี่อีแวนส์เหมือนจะได้รับอาการบาดเจ็บ ก็เลยคิดว่าคนที่จะลงมาแทนน่าจะเป็นมาร์ติเนสนะครับ คิดว่าน่าจะฟิตแล้วก็กลับมาลงเล่นได้แล้ว ตรงกลางก็ยังจะมีเดลิกนะครับ แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยน่าจะใช้มัสราวีเหมือนเดิมหลังจากที่ทำผลงานได้ดี ตำแหน่งวิงแบ็กทั้งสองข้างเนี่ยนัดที่แล้วอามัดอาจจะยังมีปัญหาอยู่นะครับ แล้วก็มีลุคชอที่กลับมาฟิตแล้วเนี่ยก็เลยขอเดาว่าซ้ายอาจจะเป็นลุคชอ แล้วก็ขวาเป็นเดียโก้ดาโลนะครับ ลองใช้แบ็กเล่นวิงแบ็กบ้างนะครับ หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยใช้ปีกอย่างอามัดมาเล่น ส่วนตรงกลางเนี่ยหลังจากที่แมตช์ที่แล้วใช้คาเซมิโร่ยืนคู่กับอีริกเซนนะครับ เป็นคนที่มีอายุเยอะทั้งคู่เนี่ยก็เห็นว่าตรงกลางสู้ความสดความใหม่ของกลางอิปสวิกไม่ได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนบ้าง คิดว่าคนที่ได้ลงอาจจะเป็นคาเซมิโร่ส่วนอีกคนนึงเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะถอยบรูโน่มายืนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาจจะทดลองแผนเจอกับโบโดใน Europa League แล้วก็ลองดูว่าบรูโน่เนี่ยสามารถเล่นลงมาต่ำได้ไหม เพราะว่านอกจากอีริกเซนแล้วเนี่ยไมนุก็อาจจะยังฟิตไม่ทัน ก็เลยขอเดาเป็นคาเซมิโร่กับบรูโน่ก่อนละกันนะครับ ส่วน 3 คนข้างหน้าเนี่ยคิดว่ากองหน้าอาจจะเป็นโอกาสของฮอยลุนได้มีโอกาสลองบ้างนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วใช้แรชฟอร์ดไปแล้วอามัดเดียโลหลังจากที่ ทำแอสซิสต์ได้ในนัดแรกในการคุมทีมของอโมริม ก็มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวรุกบ้างนะครับ หลังจากที่แมตช์ที่แล้วเล่นวิงแบ็กก็เลยขอเดาว่าเป็นอามัดละกันส่วนอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็คือเมสันเมาส์นะครับ หลังจากที่เขาเคยเล่นแผนนี้มาแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของเมสันเมาส์ที่จะได้ลงตัวจริงทดลองระบบตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น 3 ตัวหน้าเนี่ยขอเดาเป็นเมสันเมาส์อามัดดิอาโลแล้วก็รัสมุสฮอยลุนนะครับ แต่เดี๋ยวจะอ้อมไปถ่ายให้ดูนะครับว่าคนมารอต่อแถวรับนักเตะเยอะแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวจะเดินกลับไปที่พักก่อนที่จะกลับมาอีกทีหนึ่งน่าจะมาสัก6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้เตะ2 ทุ่ม ตอนนี้5 โมงนะครับ เรากำลังจะเดินออกไปสนามอีกรอบหนึ่ง ถามว่างงไหมงงครับ งงเหมือนกันครับ ไม่รู้จะตัดยังไงแล้วงงเหมือนกัน แต่ว่านั่นแหละ เดี๋ยวเราไปที่สนามกันนะครับ line up ออกแล้วนะครับ ทุกคนก็มีถูกบ้างผิดบ้าง อย่างเช่นผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นโอนาน่าอยู่ แล้วก็วันนี้แอนโทนีได้เล่นวิงแบ็กนะครับ ส่วนตัวจริงก็มีเมสันเมาส์วันนี้ได้รับโอกาส ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะทำผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ได้ถ่ายเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าข้างหลังไม่มีคนอยู่ สามารถยกโทรศัพท์ได้มาเต็มที่ To the place I belong, to a traveler, take me United, take me home, country road. จบครึ่งแรกนะครับ เสมอ 2-2 อะไรมันจะต้องลุ้นขนาดนี้เนี่ย
Substitution for United, replacing number 12, Tyrell Malacia, is number 20, Diogo.
Interesting how he takes off.
And replacing number 21, Antony. Is number 18, Casemiro.
Whoa, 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 whoa! Get some players in the wall. That's more than a 3-man wall, that.
3 man?
Get 4 or 5 in there.
The fucking wall!
Whoa, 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 we're not ready for this. What's going on?
จบแล้วนะครับแมนยูชนะ 3-2 คือต้องลุ้นขนาดนี้ไหมเนี่ย วันอาทิตย์ก็คือน่าจะเหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเจอกันวันอาทิตย์อีกทีหนึ่งเจอเอเวอร์ตันนะครับ
จบเกมไปแล้วนะครับสำหรับ Europa League แมนยูก็เปิดบ้านเอาชนะโบโดกลิมไปได้3-2นะครับ แต่ว่าตอนที่ดูในสนามเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเห็นว่ามีการใช้แท็กติกที่ค่อนข้างเยอะนะครับเลยอาจจะขอมาวิเคราะห์หลังเกมกันสักเล็กน้อย เรามาเริ่มจาก 11 ตัวจริงที่อโมริมเลือกใช้ในวันนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าที่จริงแล้วมันก็คือเหมือนกับเป็นการลองแผนให้โอกาสผู้เล่นที่ยังไม่เคยได้ลงเนี่ยได้มีโอกาสนะครับ อย่างเช่นทางแอนโทนีก็ได้โอกาสมาลองเล่นวิงแบ็กฝั่งขวา หรือแม้แต่เมสันเมาท์เองในตำแหน่งเบอร์ 10 ลองถอยบรูโน่ลงมายืนตรงกลางนะครับ แล้วก็ริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นทางมาลาเซียที่ไม่ได้ลงตัวจริงมาเกิน 500 วันนะครับ วันนี้เนี่ยก็ได้หายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็ได้ลองเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายนั่นเอง ถ้าเราไล่ไปทีละตำแหน่งนะครับ ผู้รักษาประตูโอนาน่าหลังจากที่นัดเจออิปสวิชทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่เขามีโชว์ลูกเซฟ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นลูกที่เวอร์วังมาก แต่ว่าก็ยืนตำแหน่งได้ดี แล้วก็สามารถช่วยเซฟเอาไว้ได้นะครับ โดยเฉพาะลูกฟรีคิกนาทีสุดท้ายที่ค่อนข้างลุ้นเลย ก็เป็นโอนาน่าที่ช่วยเซฟเอาไว้ รวมไปถึงการแก้ไขจังหวะที่เดียโก้ดาโลเนี่ยส่งคืนหลัง แล้วก็บอลเหมือนจะสั้นเกินไป เขาก็มีช่วยออกไปสกัดนะครับ ถึงแม้ว่ามีโอกาสสุ่มเสี่ยงกับการทำแฮนด์บอลก็ตาม แต่ว่าก็ช่วยทีมเอาไว้ได้ในจังหวะนั้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ดีของอันเดรโอนาน่า ขยับมาที่แผงกองหลัง 3 คนนะครับ ก็ตรงกลางเนี่ยเป็นเดลิก ด้านซ้ายก็จะเป็นมาร์ติเนสสลัดอาการบาดเจ็บหลังกลับมาลงตัวจริงได้ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็เป็นมัสราวีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าให้เลือก1คนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดเนี่ยก็คงเป็นมัสราวี นอกจากจะมีส่วนช่วยกับเกมรับแล้วเนี่ยเกมรุกเขาก็ยังสามารถที่จะมีจังหวะล็อกหลบผู้เล่นก่อนที่จะ cross บอลให้กับฮอยลุนยิงตีเสมอ 2-2 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีมากๆของมัสราวี คำถามที่น่าสนใจก็คือถ้าเราได้เซนเตอร์แบ็กกลับมาเพิ่มไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายลินเดเลิฟหรือว่าโยโรก็ตามเนี่ยเขาจะยังได้ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาไหมนะครับหรือว่าจะขยับขึ้นไปสูงขึ้นก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อโมริมจะต้องตัดสินใจ ต่อไปที่วิงแบ็กนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเขาให้โอกาสมาลาเซียได้ลงเล่นในตัวจริงในรอบ 500 กว่าวันเลยนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่ายัง ไม่ผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะเกมรุกหรือว่าเกมรับก็ตาม เกมรุกเนี่ยที่จริงต้องบอกว่าเขาได้บอลเยอะมากเลยนะแมนยูเนี่ยตัดสินใจที่จะเจาะฝั่งซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับเวลาที่เดลิกให้บอลเนี่ยก็จะได้ส่งไปให้มาร์ติเนสแล้วมาร์ติเนสเนี่ยก็จะส่งไปให้มาลาเซียตลอดแต่ว่าก็ยังไม่มีแม้แต่จังหวะที่สามารถสร้างความหวือหวาได้นะครับส่วนใหญ่ที่ cross บอลไปเนี่ยก็เข้ามือผู้รักษาประตูหรือไม่ก็โด่งออกไปเลยนะครับส่วนเกมรับเนี่ยก็ต้องบอกว่าประตูที่เราเสียลูกที่2ก็จะเป็นทางมาเลเซียที่วิ่งตามไม่ทันนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ เขาคนเดียว 100% ที่มีส่วนผิดพลาดมันอาจจะแบบมีคนมาซ้อนไม่ทันด้วยแต่ว่าก็ คงหนีไม่พ้นที่จะโดนวิจารณ์ว่าเขาโดนวิ่งแซงจริงๆนะครับในจังหวะนั้นก็ ถือว่ายังทดสอบไม่ผ่านแต่ว่าก็ไม่แปลกเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นได้ในรอบ500วันเนาะก็ อาจจะต้องให้เวลาเขาอีกนิดนึงลองดูว่าเขาจะสามารถทำได้ดีกว่านี้ไหมนะครับก็ดูที่อโมริมแล้วแหละว่าจะสามารถดึงศักยภาพให้กับทางมาเลเซียเนี่ยกลับมาเฉิดฉายในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้หรือไม่นะครับทั้งที่ตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรายังไม่ได้เห็นจุดที่พีคที่สุดของเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือว่าวิงแบ็กก็ตาม ฝั่งขวาเนี่ยก็ให้โอกาสแอนโทนีได้ลองลงมาเล่นนะครับก็ต้องบอกว่าทำได้ดีกว่ามาเลเซียนิดหน่อยนะครับด้วยความที่เขาเป็นปีกมาก่อนแล้วมาเล่นในตำแหน่งนี้ด้วยเนาะมันก็จะแบบมีความหวือหวามีการเลี้ยงหลบล็อกหลบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงหลบกินตัว1ต่อ1หรือว่าถ้าทางโบโดเนี่ยมี2คนมาช่วยแอนโทนีก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากนะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะมีทำชิ่งกับเมสันเมาท์ได้บางลูกแต่ว่าก็ต้องดีกว่านี้ถ้าสมมุติว่าอยากจะได้11ตัวจริงนะครับสำหรับแอนโทนีตรงกลาง2คนครับก็อูกาเต้กับบรูโน่ที่จริงก็ถือว่าค่อนข้างเด่นทั้งคู่นะครับอูกาเต้อาจจะดูเด่นกว่าหน่อยแบบมีส่วนร่วมกับเกมวิ่งทั้งสนามเลยนะครับตัดบอลได้หลายลูกแล้วก็ ยังทำแอสซิสต์ลูกที่เป็นประตูชัยได้ด้วยนะครับส่วนบรูโน่เนี่ยตอนที่เขาขยับลงมาเล่นตรงกลางก็ได้บอลค่อนข้างเยอะนะครับเป็นตัวมันแบบคุมจังหวะเลยคำถามก็คืออโมริมจะคิดว่าเขามีประโยชน์มากที่สุดในตำแหน่งไหนนะครับคือยังไงบรูโน่เนี่ยก็ลงตัวจริงแน่ๆอยู่แหละแต่ว่าตำแหน่งไหนที่จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวเขาเองแล้วก็ทีมมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงกลาง2คนหรือว่าจะขยับขึ้นไปเล่นเบอร์10นะครับขยับมาที่3ตัวรุกนะครับวันนี้เหมือนจะยืนเป็น 3-4-3 ซะมากกว่านะครับข้างหน้า3คนก็จะมีเมสันเมาท์กานาโชแล้วก็หน้าเป้าเป็นรัสมุสฮอยลุนนะครับคนที่ทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นเลยก็คือเมสันเมาท์นะครับโดยเฉพาะในสนามเนี่ยตอนที่ดูเนี่ยก็จะเห็นวิธีการเคลื่อนที่ของเขาด้วยนะครับมีจังหวะที่เขาวิ่ง overlap เพื่อที่จะไปรับบอลจากวิงแบ็กก่อนที่จะเปิดกลับเข้าไปเนี่ย เหมือนกับคลิปวิดีโอซ้อมที่แมนยูปล่อยออกมาเลยนะครับก็เขาก็จะหาช่องได้ค่อนข้างดีสำหรับเมสันเมาท์ทำให้เกมรุกดูแบบมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็ประตูชัยที่ได้เนี่ยก็เป็นจังหวะการสกิดบอลเคลียร์บอลของเมสันเมาท์ด้วยนะครับให้อูกาเต้หลุดไปเปิดกลับมาให้ฮอยลุนโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีของเมสันเมาท์เสียดายลูกที่เขามีโอกาสยิงในกรอบเขตโทษแต่ว่าไปโดนคานนะครับถ้าสมมติยิงได้ด้วยเนี่ยน่าจะได้รับคำชมมากกว่านี้อีก ก็ต้องลุ้นให้เขาฟิตพอที่จะสามารถยืนระยะเป็นตัวจริงได้นะครับในตำแหน่งเบอร์10สำหรับเมสันเมาท์ ส่วนกานาโชเนี่ย หลังจากที่ยิงประตูไลโอได้ตั้งแต่ก่อน1นาทีเนี่ยหลังจากนั้นก็ ไม่ได้มีลูกที่หวือหวามากนะครับ โดยรวมก็ ยัง เฉยๆอยู่สำหรับการ์นาโชนะครับ ส่วนคนที่ทำได้ดีกว่านั่นก็น่าจะเป็นฮอยลุน เปรียบเทียบกับมารัชแรชฟอร์ดในนัดที่แล้วที่ยืนเป็นหน้าเป้านัดนี้เป็นฮอยลุนเนี่ยก็ต้องบอกว่าแตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราอยากได้จากกองหน้าตัวเป้าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการพักบอลหรือว่ามีโอกาสเขาก็สามารถชงทำประตูเองได้นะครับ จากลูกที่ 2 ที่มีการใช้ First Touch ด้วยเท้าซ้ายที่ค่อนข้างดีทำให้สามารถยิงเท้าขวาเข้าไปเสียบเสาได้ ก็ถือว่าเป็นประตูที่เหมือนกับทำเองได้ด้วยนะครับสำหรับกองหน้าแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็คือเป็นลูกเหมือนกับหาช่องในการ tap in ก็ มีส่วนร่วมกับทั้ง 3 ประตูเลย จังหวะแรกเนี่ยเขาก็ไปกดดันผู้รักษาประตูทำให้เกิดความผิดพลาดก่อนที่กานาโชจะยิงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้วก็เหมือนกับเขาบอกว่าเขาคุ้นชินกับตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะทำประตูได้มากขึ้นสำหรับราสมุส ฮอยลุนนั่นเอง หลังจากนั้นก็จะมีเปลี่ยนตัว 3 คนนะครับ มีลุคชอลงมาแทนมาร์ติเนส แรชฟอร์ดแทนเมสันเมาท์ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออามัดดิอาโลนะครับ ลงมาเล่นแทน แอนโทนีนั่นเอง ก็จุดที่น่าสำคัญหนึ่งจุดก็คือลุคชอครับ หลังจากที่เขาลงมาแล้วเนี่ย เขาก็มายืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายแทนที่มาร์ติเนสเนี่ยแหละ ซึ่งเขาก็จ่ายบอลได้ดีพอๆกับมาร์ติเนสเลยนะ เพราะว่าเขาก็แบบมีเรื่องประสบการณ์การคุมจังหวะ แล้วก็ใช้เท้าซ้ายในการจ่ายบอลได้ดีนะครับ คำถามที่น่าสนใจตอนที่ดูเนี่ยก็คือถ้าลุคชอฟิตจริงๆ กลับมาแบบเป็นช่วง peak เนี่ย แล้วมาร์ติเนสก็ ไม่มีอาการบาดเจ็บเนี่ย เราจะสามารถใช้เขาทั้งคู่ลงเล่นพร้อมกันได้ไหมนะครับ ถ้าสมมติว่าต้องเบียดแย่งกันเองเนี่ยก็จะแอบเสียดายนิดหน่อย เพราะว่าจะเห็นได้ว่า 2 นัดที่ผ่านมาเนี่ยอโมริมให้ลุคชอลงมาเป็น เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายตลอดเลยนะครับ ยังไม่เคยให้ลองเล่นวิงแบ็กเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องเลือกจริงๆ เราก็อาจจะต้องสลับกันระหว่างลุคชอกับมาร์ติเนสนะครับ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดก็คือการเปลี่ยนตัวคนสุดท้ายครับ คาเซมิโร่เนี่ยโดนเปลี่ยนลงมาแทนเดลิกในนาทีที่ 66 นั่นหมายความว่า Manchester United เนี่ยเล่นโดยที่ไม่มีเซนเตอร์แบ็กอาชีพนานกว่า 25 นาทีนะครับ เป็นอะไรที่ใช้คำว่า insane หรือว่าแบบบ้าไปแล้วได้เลยนะครับสำหรับแผนนี้ของอโมริม เพราะว่าตัดสินใจที่จะเอาคาเซมิโร่ลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กตรงกลาง แถมเรานำอยู่ 3-2 ด้วยนะครับ ก่อนเกมเนี่ยเรามีเซนเตอร์แบ็กอาชีพ 2 คน ก็คือมาร์ติเนสกับเดลิก ชอเนี่ยลงมาแทนมาร์ติเนส ชอก็ไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กมาจากแบ็กซ้าย คาเซมิโร่เนี่ยคือตรงกลางที่ลงมาเล่นเซนเตอร์แบ็ก เพราะฉะนั้นเราไม่มีเซนเตอร์แบ็กอยู่ในสนามเลยนานกว่า 25 นาทีอะครับ ก็เท่าที่ดูปฏิกิริยาจากแฟนบอลเนี่ยเขาก็แบบค่อนข้างฮือฮานะว่าแบบโอ้ตัดสินใจที่จะไม่ใช้เซนเตอร์แบ็กเลยทั้งที่ยังนำอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าพอเราดูเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงตัดสินใจใช้แบบนี้ เพราะว่าพอคาเซมิโร่ลงมาเนี่ยก็คือจุดเด่นเลยก็คือการออกบอลที่แม่นยำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคาะระยะสั้นหรือระยะยาวเนี่ยเขาก็แบบมีการตัดสินใจเสี่ยงบางลูกที่จะแบบเปิดบอลโด่งเปิดบอลข้ามไปในจังหวะหนึ่งนะครับ ก็ นี่น่าจะเป็นจุดที่อโมริมอยากใช้แหละเรื่องของการออกบอลเพราะว่าเซนเตอร์ตรงกลางเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันในการจ่ายบอลทางซ้ายและขวาหรือว่าจะเป็นการโจมตีในแนวลึกนะครับ เพียงแต่ว่าการตัดสินใจที่สุ่มเสี่ยงนี้เนี่ยมันโอเคเพราะว่าผลลัพธ์ก็คือเราชนะ 3-2 นะครับคิดไม่ออกเลยว่าถ้าโดนตีเสมอขึ้นมาเนี่ยจุดนี้น่าจะเป็นประเด็นใหญ่พอสมควรกับการเสี่ยงครั้งนี้นะครับโดยที่ไม่มีเซนเตอร์แบ็กอาชีพในสนามเลย ประมาณนี้นะครับทุกคนลองมาวิเคราะห์หลังเกมดูเพราะว่าตอนที่ยืนดูอยู่ในสนามอะมันก็แบบมีความคิดหลายๆอย่างที่แบบมีตรงนี้ด้วยที่เขาใช้แบบจุดนี้ที่เห็นนะครับแล้วก็การที่เราได้แบบไปดูในสนามด้วยก็เลยมาวิเคราะห์ฝาก สั้นๆเพราะว่ามันแบบเป็นแผนใหม่ด้วยเนาะของอโมริมนะครับก็ เดี๋ยวเราเจอกันวันอาทิตย์อีกทีหนึ่งแมนยูเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป